พี่หมีดูผมดิ
นะ
<laughs> ไอ้หนุ่มทอร์นาโดไอ้หนุ่มทอร์นาโด
เออ
ไอ้หนุ่มเอลทอร์นาโด
เออ นี่ต้นไม้โอ้ยหลังต้นไม้นี่
ขึ้นรถสิพี่ ขึ้นรถสิพี่ เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เฮ้ยเออทำไมไม่ตายอ่ะ
เหยียบเต็มเต็มเหยียบเต็มเต็ม
ลุกขึ้นมายืน
ข้างบนมาเหรอ
รถมันจอดอยู่นี่
มี airdrop อยู่ขวา ข้างหลัง
สบายใจละนี่ไงมันนอนอยู่เนี่ยเห็นปะ ตาย
อุ้ย
สบายละ
โอ้โห
เขียวอีเลยเขียวอีเลยอุ้ยมันเนียนมากนะ
ไม่เลย
MG ก็บอก
อือหือ แล้วนอน
มันน่าจะอยู่ตรงเนี้ยพี่
โอเคโอเคโอเค
ไอตรงกระบะอ่ะ
ช่องอยู่
มันวิ่งเข้าไปทางนั้นอ่ะแล้วก็หายไปเลยไปดิ
ไปดูไหมล่ะ ไปดูไหมไปดูไหมไปดูไหม
กระโดด
น่าจะอยู่กระบะ
ผมไม่เคยซีเรียสเลยเจอผู้เล่นใหม่อ่ะ ไม่มีหนู mark หน่อยดิ
มันไปไหนแล้วอ่ะ
คือจะได้รู้ไม่ใช่หรอก
เฮ้ย
เนี่ย
โอ้ยนอนนอนนอนอยู่ฝั่งโน้นนอนอยู่ฝั่งโน้น
เฮ้ย
แล้วพอเพื่อนไม่รู้เพื่อนก็โดนเห็นปะ ท็อป mark เลย ยิงได้ห่ำไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรอก mark บอกเพื่อน
กดไม่ติดกดไม่ติด
และพี่หมีแกก็มองช้าด้วย ยิง flare ลงตู่มาเลยท็อปไม่ได้แล้วไม่มีรถเล่น
โอ้ยพี่มีข้างหลังพี่
หลังเข้า
ลงมาข้างล่างได้ปะ smoke ได้อยู่
หลังต้นไม้ไม่ได้ผมขยับตาย
ไม่ต้องขยับ smoke ไว้ให้ละ
อุ้ยมิวไม่มีสโมกอะต๊อบ
พี่ smoke ไปละ
โดนทางซ้าย
มิวต้องช่วยมิวช่วยได้มิวช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
โหเมื่อกี้ติดแม็กเลย ช่วยแล้วช่วยแล้วค่ะช่วยแล้ว
ข้างหลังด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ แหมชุดเขียว คุณเขียว เขียวอี
เป๊ะ ขาดนิดเดียวว่ะ ระวังขวา มีซ้ายตรงนี้ตัวหนึ่ง
พี่หนูมี
ตรงพี่ตรงพี่ตรงพี่ตรง
ไฟ
เอาโยนมาเลยโยนมาเลยหลังต้นไม้หนู มันเล่นหลังต้นไม้แน่นอน 200% เกือบหน้าพี่แล้วเมื่อกี้นิดนึง ไกลๆนิดเดียวนิดเดียวนะนิดเดียวเมื่อกี้
ได้ยินเสียงยิงทางขวา
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยพี่ลงพี่ลงหนูไม่มีสโมก
ไม่มีรถเล่นว่ะต้องเดินออกซ้ายเลยเดินออกซ้ายไปเลย
มี
ท็อปอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโคตรไกล
นี่รถกำลังมาวะ
ท็อปน็อก
ไม่ทันอ่ะ
ไม่ทันพี่ไป
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เขาขยันรถหนีแล้ว
อู้ซ้ายมีอีก
พี่เรามีมอไซค์วงแรงเหรอ
มาก
แรง
แรง
เติมไปเรื่อยๆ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 
อุ้ยมอไซค์โอ้โหล้อ
ไหวทันไหม
พี่
พี่ตัดเองละ อุ้ยโดกุ่งไปนู่นแล้วโอ้โหไหวจะเป็น
ไวไวมาก
อู้
มันอยู่บนเขาพี่มันเอารถขึ้นเขาไป อยู่ข้างบนขวาอุ้ย พี่เรามีมอไซค์นะอยู่บนขวานั่นน่ะเห็นปะ
ขอ ก่อน
ซ้ายมีตัวนะ
อืม พี่เราเอามอไซค์ปะ
เราจะไปไหนวะ
ไปไหนก็ได้
มัน
โตแล้ว
ไปดิไป ไปห้องน้ำไปห้องน้ำไปห้องน้ำ อือ นั่นเอง จ้องมองกันอยู่ได้ละของใจแล้วนะป่ะพี่เฮ้ยอย่างใช้แล้วก็แค่นี้เฮ้ยจริงไปดูเฮ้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 
อุ้ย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  ตรงนี้ก็ได้มา
ห้องน้ำนี้ห้องน้ำนี้ไม่ได้ไม่ได้มันมีซ้ายมือ หนูเปิดประตูพี่หน่อย
ได้ได้เอาเข้ามาเลยอุ้ยเก็บน้ำมันก่อนเก็บ เดี๋ยวมันยิงอุ้ยอุ้ย
<laughs>
เออเข้ามาแล้ว เออ
เออ มีเออเออเออเอารถเข้ามาได้
เออ เออ พี่ขับดิ
เอออ่า อืมพี่น้องคู่นี้อยู่ด้วยกันเมื่อไหร่
แม่ บันไลจากกันเลยพี่
ฮาบรรลัย ทุกงานอืม
ดูรถดิ
อะไรกันเนี่ย
เออ ใครเนี่ย
หนองกันอีก
มิวมิวมิวเงยหน้าหน่อยที่พี่จะแคปหน้าจอ
เงยหน้าอะไรอ่ะ
เออได้แหละได้แหละ
ตอนแรกก็กะว่าจะแบบว่าไม่ให้เขารู้นะว่าเราอยู่นี่
ตอนนี้เขารู้แล้วว่า
เออโอเค
พี่จะออกไปพี่ต้องบอกหนูก่อนนะ
โอเคเรียบร้อย
ตายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่จะออกไปไหนพี่ต้องบอกหนูก่อนนะ
หนูพี่มีเขียวให้พี่ไหม สุดท้ายเราก็จะไม่ได้ใช้
ไปตะกี้พี่ปั๊ม เออพี่ปั๊มยาเล็กพี่พลาดเองมันต้องมาปั๊มมายาใหญ่
หลบไปอีกนะไอตัวดีไอตัวเสียบ
อืม อืมอืม
ประสบการณ์ประสบการณ์
นางตัวดีนางตัวดี
เขาไม่รู้เขาไม่รู้ใช่แบมเขาไม่รู้
อุ้ยอุ้ยพี่
แน่
<laughs> เนี่ย
<laughs>
ไอ้ยังไป
จะไปขับมันทำไมอ่ะ
ขึ้นให้เขาไอ้ได้ยินเสียง เนี่ยพี่จะทำอะไรต้องบอกหนูก่อน
เออจะเอาออกให้ได้เอาออกให้ได้เออนั่นยางละยางหายไป
ยางแตกยางแตกมันยางแตกมันยิงว่ายางแตก
ยางหายไปละยางหายไป
ไหนยิงมอไซค์เราเหรอ
นายทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ
อุ้ยอุ้ยหนูเปิดประตู
เอาสโมกอัดตัวเองไปเลยมิ้ว
เฮ้ยมันยิงน็อกไปแล้วไอ้ตัวนั้นมันน็อกไปแล้วเว้ยเฮ้ยไอ้ข้างบนน็อกไปแล้วเอาสามตายด้วยไอ้โธ่211 อย่างเงี้ย 211 211โธ่
อ้าวตายไปแล้ว เออเหลือสองสอง เออ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งเฮ้ย
อุ้ย
เป็นไงสุดยอดปะแห่แน่
มาแหละ
แห่แน่
เกิด แล้วตอนที่มอไซค์ดังอ่ะคือพี่ตัวพี่อยู่ข้างล่างหนูก็งงเออ
เฮ้ย
ถ้าใครขึ้นไปขี่
หนูซ้ายมือ
เฮ้ย หนูดูขวาอยู่อ่ะพี่ดูซ้ายดิ
อืม หนูดูขวาดูซ้าย
พี่ เราต้องออกไหม
ซ้ายขวาซ้ายตายเหลือขวาเหลือขวาหนูไม่ต้องออกเหลือขวาหนู
อยู่กลางวงอย่างนี้
เออใช่ใช่ใช่
แห่แน่นั่นแน่
อยู่สักกลางวงเลย
ไม่ใช่มันยิงไม่ได้ไง
ยิงได้ดิเมื่อกี้พี่ยังยิงได้เลย
ไม่เดี๋ยวมันก็วิ่งมาให้ยิงเองไง
เออเดี๋ยวก็วิ่งมาอ่ะหนูออกไปอยู่อย่างงี้ดิหนูออกไปอยู่อย่างงี้อยู่ออกไปอยู่อย่างงี้แต่มันจะเจอเข่าขวานะจะเจอขวานะนี่ตรงนี้นะตรงนี้
นี่เหรอ นี่หนูอยู่นี่
อะไร ขับรถออกไปละ
เอาปะล่ะ
ไม่เอามันออกไปได้
ขับออกได้ปะล่ะ
เออ
มันออกได้ออกไปแล้วเมื่อกี้
ได้เวลา จอดไปที่ขวา
มาแล้วพี่
นี่ไหนนะ
อยู่ต้นไม้ที่ป
หลังต้นไม้
โอ้
กติโอ้โห
ไม่ได้เรื่องพี่หรอกเอาตรง
เรียกเรียกมาดูผลงานหน่อย
เออ
โอ้โห
ดิเรียกมาดูผล
เออ
นี่ไงเจอมอไซค์แล้วไปอย่างเงี้ย
เอามอไซค์ออกมาเอามอไซค์ออกมา <laughs>
ไข่มันก็ช่างสรรหาทำเนาะ หนูระเบิดมอไซค์ออกมาเฮ้ยมันดูน่าเกลียดมากเลยดูตอนนี้พี่อ่ะ พี่หมีดูผมดิ
ฮะ
<laughs> ไอ้หนุ่มทอร์นาโดไอ้หนุ่มทอร์นาโด
เออ
ไอ้หนุ่มเอลทอร์นาโด ไอ้หนุ่มเอลดาโด วันนี้พี่จุดครับ ไอ้หนุ่ม ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วพบกับความสนุกกับคลิปต่อไป เจอกัน